วัดไทยในต่างประเทศนะคะไม่ใช่เป็นสถานที่ที่ให้คนมาทำบุญนะคะมาถวายสังฆทานถวายเพลหรือทำพิธีทางศาสนาเท่านั้นเป็นศาสนสถานอีกแห่งหนึ่งนะคะที่เรามีความภูมิใจในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านศาสนาการศึกษาและก็วัฒนธรรมค่ะ ก็มีคำถามที่แบบสงสัยมากมายเลยนะคะอยากจะมาคุยสนทนาธรรมก็เรียกสนทนาธรรมหรือเปล่านะคะเจ้าคุณหรือพระอาจารย์เรียกยังไงดีขออนุญาตนะคะสัมภาษณ์แล้วก็เจาะลึกในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนคนไทยเรามีส่วนร่วมในด้านไหนได้อีกบ้างนะคะถึงแม้ว่าต่างชาติต่างศาสนาก็ยังเห็นแบบว่าฝรั่งฝรั่งเขาก็ยังมาวัดนะมันไม่ใช่แค่มาทำบุญมาถวายเพลมาแบบว่าเออพิธีทางพุทธศาสนาเท่านั้นมันยังมีเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์มีเรื่องของ history มีเรื่องราวที่อยากจะบอกเล่านะคะเหมือนกับว่าเราได้มาแบบเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรอีกหลายๆอย่างมากมายยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็นั่งอยู่กับท่านเจ้าคุณนะคะพระศรีวชิรธรรมวิเทศวินมัสการเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณ
เจริญพร
ค่ะเจริญพรเจริญพรหนูก็พูดเจริญพรเห็นไหม
โยมทุกท่าน
<laughs> คือแบบว่าเออหนูอยากจะถามเรียกว่าหนูนะเรียกว่าดิฉันเนาะแบบว่าเออดิฉันขออนุญาตถาม ท่านเจ้าคุณได้ไหมเจ้าคะเพราะว่ามันเป็นคำถามค้างคาใจในครั้งแรกที่ได้มาวัดก็เหมือนกับว่าเรียกพระสงฆ์ไม่ถูกเอ๊ะจะเรียกหลวงพี่เรียกพระอาจารย์คนนั้นเรียกท่านเจ้าคุณเอ๊ะแบบ
หลวงพ่อบ้าง
หลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เจริญพรคือพระในเวลาบวชเข้ามาบวชใหม่ๆเราเรียกว่าพระธรรมดาเป็นพระเช่น
เจ้าค่ะ
พระกอพระขอพระนั้นได้สอบได้ปริญญาธรรมสามประโยคขึ้นไปก็จะมีคำนำหน้าว่าพระมหาพอเริ่มอายุพรรษามากขึ้นมีคนนับถือมากขึ้นเราก็เรียกเริ่มเรียกอาจารย์ก็หมายถึงผู้ที่เราเคารพนับถือให้การช่วยเหลือหรือมีความสนิทชิดเชื้อ คุ้นเคยก็เราก็เรียกพระอาจารย์พอต่อมาสมมติว่าท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูเราก็เรียกพระครูอย่างสมมติพระอาจารย์เนี่ยเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณเราก็เรียก เจ้าคุณบางคนก็เพิ่มคำข้างหน้าว่าท่านเจ้าคุณความไพเราะของภาษามันก็มีมากขึ้นบางแห่งเราอาจจะได้ยินว่าพระเดชพระคุณขึ้นมาอีกนะในเมืองไทย
โอ้
พระเดชพระคุณเจ้า
ใช่ใช่
อ่าอันนี้เราก็ใช้เรียกเรียกพระที่ท่านเริ่มมีพรรษายุการมากหรือเป็นพระราชาคณะตั้งแต่ชั้นราชขึ้นไปพระเดชพระคุณเหมือนอย่างหลวงพ่อสมเด็จก็จะเรียก หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จอีกนะสำหรับพระอาจารย์ญาติโยมจะเรียกด้วยความคุ้นเคยว่าพระอาจารย์ก็ได้ท่านเจ้าคุณก็ได้ตามภาษาไทยนะแต่ภาษาฝรั่งเศสเราก็เรียกเวเนรับ
ขออนุญาตถามอีกอย่างหนึ่งคือมารยาทในการเราสนทนากับพระสงฆ์
เออ
ท่านเจ้าคุณพระอาจารย์เนี่ย เวลาระหว่างที่เราสนทนาเนี่ยเราควรพนมมือไหมเจ้าคะหรือว่าไม่ได้มีแบบกรอบเราพูดแบบนี้ได้หรือเราควร
ถ้าเป็นแบบมารยาทชาวพุทธแบบผู้ดี
เจ้าค่ะ
ก็เป็นวัฒนธรรมเป็นความงามขึ้นมาแต่ถ้าในต่างประเทศถ้าเราทำได้ก็ดีถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เป็นวัฒนธรรม
ของวัฒนธรรมที่เราแสดงออกให้ชาวต่างชาติได้เห็นเออแต่มากับแฟนมากับเพื่อนเออเขาเห็นเราพนมมือกับคุยกับพระเนี่ย
เจ้าค่ะ
เขาก็จะรู้สึกอ๋อธรรมเนียมไทยมีความอ่อนน้อมสอนให้เรารู้จักเคารพสถานที่เคารพพระสงฆ์
ท่านเจ้าคุณคือในทางภาษาชาวบ้านเนี่ยคือท่านเจ้าคุณคือเจ้าอาวาส
ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าวาดก็คือเป็นหัวหน้าคณะพระสงฆ์ทั้งหมดในวัดมีพระรูปใดรูปหนึ่งที่เหมาะสมแล้วก็มอบหน้าที่ให้เป็นเจ้าวาดส่วนหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นก็ท่านก็เป็นประธานสมาคมโดยกฎหมายแล้วก็เป็นประธานโครงการสร้างวัดพระเชตุพนแห่งนี้
แล้วไม่ทราบว่าท่านเจ้าคุณอาศัยอยู่ในฝรั่งเศสนานหรือยังเจ้าคะ
พระอาจารย์อยู่ที่ฝรั่งเศสปีนี้ครบสิบปี
โอ้
ตอนนั้นมาฝรั่งเศสเนื่องด้วยมาดูโครงการสร้างวัดที่ลียงอยู่ที่ลียงดูแลการสร้างวัดนวมินทราชุทิศหลังจากวัดได้ย้ายมาสถานที่แห่งใหม่ปีต่อมาก็ได้มาซื้อสถานที่แห่งนี้
แล้วทำไมจะต้องเป็นสถานที่แห่งนี้ต้องเป็นจังหวัดนี้ต้องเป็นที่นี่
หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จก็มีนโยบายให้หาที่ที่ใกล้กรุงปารีสสักประมาณยี่สิบกิโลก็หายังไงก็หาไม่ได้ก็ไม่มีสถานที่ที่ใกล้เคียงกับความประสงค์ก็ขยับออกมาจนสี่สิบกิโล เศษก็มาเจอสถานที่แห่งนี้ก็บังเอิญจังหวะนะทุกอย่างพอมันจะเป็นของเรา
เจ้าค่ะ
มันจะถึงเวลาก็ คงจะได้เวลาก็เห็นว่ามันก็ตอบโจทย์ทุกอย่างหลวงพ่อสมเด็จก็มาดูด้วยตนเองก็เลยได้ซื้อสถานที่แห่งนี้มาเป็นวัดเป็นธรรมสถาน
ท่านสมเด็จก็มา วัดโพวัดเชตุพนกรุงปารีสที่นี่ก็คือยังตั้งเป้าหมายและจุดประสงค์เดียวกันกับวัดโพ หรือวัดเชตุพนที่กรุงเทพมหานครไหมเจ้าคะ
ในวัตถุประสงค์ก็เป็นแบบนั้นเบื้องต้นก็คือเป็นสถานที่ทำบุญเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมในอนาคตต่อไปก็คงจะได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆเป็นเหมือนศูนย์วัฒนธรรมของประเทศไทยการมาศึกษาพระพุทธศาสนาการมาเรียนรู้เรื่องอาหารเรื่องมวยไทยดนตรีไทยนาฏศิลป์ไทยอะไรพวกนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อะไรที่โชว์และแสดงถึงความเป็นไทยเราก็อยากให้วัดโพธิ์เนี่ยเป็นเหมือน center เป็นเหมือนศูนย์
ศูนย์กลาง
ศูนย์กลางที่จะให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวต่างชาติวัดทุกวัดก็พยายามทำตามศักยภาพที่เราทำได้วัดโพธิ์แห่งนี้ เราก็มองเห็นว่าเออ วัดก็มีสถานที่กว้างขวาง มี สถานที่พร้อมก็อยากจะทำให้พร้อม
เจ้าค่ะ
เพราะในอนาคตแล้วสุดท้าย วัดก็เป็น ของที่นี่
อืม
เป็นของชุมชนคนไทยลูกหลานหรือ
อืม
ต่อไปในภายภาคหน้าลูกหลานเราที่เป็นคนฝรั่งเศสนี่แหละก็จะช่วยดูแล วัดนี้ต่อไป
ชาวต่างชาติค่ะทุกครั้งที่เขาไปเที่ยวเมืองไทยที่ไปเที่ยวกรุงเทพเขาก็อยากจะไปถ่ายภาพวัดโพธิ์จะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังมีบอกเรื่องราวสัญลักษณ์ขันบ้างตรีศูลบ้างสัญลักษณ์ต่างๆเพื่อคุ้มครองปกป้อง เป็นยักษ์ด้วยอะไรด้วยที่นี่ไม่ทราบว่าท่านเจ้าคุณในอนาคตมี plan ที่จะดำเนินสร้างวัตถุประสงค์ไปในทางเดียวกันกับที่ประเทศไทยไหมเจ้าคะ
ก็คิดว่าวัดจะต้องมีอะไรที่เป็นเชิงสัญลักษณ์เช่นพระอุโบสถและภายในพระอุโบสถอาจจะต้องมีภาพจิตรกรรมฝาผนังร่วมสมัย
อื
อาจจะไม่ต้องยกเรื่องในวรรณคดีมาทั้งหมดจะต้องเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศส
ม ค่ะ โอ
พุทธประวัติบ้างเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปดูตามวัดต่างๆนะ
้ ค่ะ
เขาเขียนแบบร่วมสมัยมากขึ้นวัดโพถ้าเราพูดถึงที่เมืองไทยก็วิหารพระนอนที่นี่พ่อเจ้าพระคุณสมเด็จก็มอบนโยบายแล้วว่าเออทอดกฐินปีนี้นะจะเป็นกฐินตั้งทุนสร้างโบสถ์ต่อไปก็สร้างเสร็จมันก็จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่เคารพบูชา
เจ้าค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปไกลถึงกรุงเทพแล้ว
ไม่เป็นไปต้องไปไกลถึงวัดโพกรุงเทพ อะไรที่มีอยู่ที่วัดโพกรุงเทพอาจจะมีอยู่ที่นี่บ้างเป็นบางส่วนย่อส่วนลงมาถ้าสร้างพระอุโบสถเสร็จก็จะมีความสมบูรณ์มีความเป็นวัดที่สมบูรณ์มากขึ้นอย่าลืมว่าในประเทศฝรั่งเศสเราเนี่ยยังไม่มีโบสถ์วัดไทยไม่ว่าเราคนไทยก็ตามคนต่างชาติก็ตามก็อยากจะเห็นศิลปะเหล่านี้อยู่ในประเทศฝรั่งเศสนโยบายอันหนึ่งที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จได้ฝากไว้ว่าเออให้บอกญาติโยมให้ได้รับข่าวบุญข่าวดีว่าจะมีโครงการสร้างอุโบสถทอดกฐินปีนี้ก็ต้องเป็นทุนประเดิม
อื อืม
ใครบริจาคก็ต้องจารึกชื่อไว้
<laughs> มีการลงนาม <laughs> เห็นความแตกต่างระหว่างอยู่ประเทศไทยกับอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ดิฉันเห็นความแตกต่างชัดมากเลยคือตกใจเจ้าค่ะ พระสงฆ์ทำเองทุกอย่างที่นี่
คือกิจบางอย่างเมืองไทยเนี่ยนะเราก็มีที่เรียกว่ากิจวัตรกิจวัตรของพระแล้วก็มีกิจกรรมกิจวัตรเนี่ยมีอะไรบ้างมีสิบอย่างเอาย่อๆเช่นบิณฑบาตเป็นวัดกวาดวิหารลานเจดีย์เป็นวัดปลงอาบัตินะโกนผม
เจ้าค่ะ
โกนผมโกนหนวดพวกนี้การศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยโดยย่อๆที่เราเห็นชัดก็คือการบิณฑบาตแต่ที่นี่พอมาเรามาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตทำวัดสวดมนต์เช้าแล้วก็ลงมาเตรียมภัตตาหารกันวัดมาตั้งอยู่ใหม่ๆก็ยังไม่มีคนดูแลที่เป็นผู้ชายผู้หญิงที่จะมาเป็นผู้ดูแลพระสงฆ์พระสงฆ์ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเท่าที่จะทำได้แต่ถ้าในอนาคตมีผู้เสียสละเออเห็นว่าวัดใหญ่พระสงฆ์มีจำนวนมากอยากจะเสียสละมาช่วยดูแลก็ยินดีนะอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้สำคัญก็ต้องมีเข้ามาช่วยงานในส่วนที่พระทำไม่ได้ในบางเรื่องบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไม่ได้
อ
หรือไม่สมควรทำแต่ว่าอยู่ที่นี่เราก็ต้องทำถ้าไม่ทำหญ้ามันยาวโยมมาเยี่ยมวัดโอ้รกไม่สวยเนี่ยก็ปล่อยไว้ไม่ได้พระก็คันไม้คันมือไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียวโยมที่ต่างประเทศทุกแห่ง
ืม โอ้ ค่ะ จะถามท่านเจ้าคุณอีกคำถามคือ อีกหลายคำถามนะเจ้าค่ะ
อืมเราถามได้
<laughs> นโยบายที่มีพระสงฆ์อยู่จำวัด ท่านเจ้าคุณตั้งจำกัดจำนวนพระสงฆ์ไว้ไหมเจ้าคะว่าควรมีห้ารูปสิบรูปอะไรประมาณนี้เจ้าค่ะ
ด้วยความที่วัดมีขนาดใหญ่พระก็ต้องมีจำนวนมากขึ้นแต่อย่างน้อยเนี่ยเพื่อเกื้อกูลต่อพระวินัยเช่นในพรรษาต้องมีสักห้ารูปเพื่อเวลาที่มีกฐินเนี่ยจะได้รับกฐินได้โดยสมบูรณ์วัดเพิ่งเปิดขึ้นมาได้สองปีปีแรกก็มีหกรูปปีที่แล้วนี่มีห้ารูปปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ห้าถ้าเข้าพรรษาจะมีเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบก็ได้งานวัดเยอะโยมก็ก็ต้องมีพระมีโยมมาช่วยอย่างนี้ที่เราเห็นที่แรกคิดว่าจะทำกันเองนะทำไปได้หน่อยหนึ่งอ้าวฉันเพลแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ <laughs>
ทำไปได้หน่อยหนึ่งอ่ะทำวัดเย็นแล้วกำลังจะทำงานโยมมาแล้วต้องทิ้งของล้างมือมารับโยมเออแต่ถ้าเราใช้โยมมาเนี่ยเขาก็มีเวลาเต็มที่แล้วก็ทำได้ไวกว่าพระวัดเป็นสถานที่อยู่ของพระสงฆ์เป็นสถานที่รับพระสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่จะเป็นพระต่างชาติจะเป็นพระที่ไหนอาคันตุกะมาพักก็ได้
อ๋อเจ้าค่ะ
หรือมาจาก ประเทศไทยที่ตั้งใจมาปฏิบัติศาสนกิจทางวัดก็ยินดีรับก็รับรับมาเรื่อยๆ
แต่พระสงฆ์ที่จำวัดเนี่ยคือท่านเจ้าคุณมีโครงการเป็นพระสงฆ์แบบหมุนเวียนแลกเปลี่ยนไม่ได้เป็นมามาอยู่ประจำถาวรใช่ไหมเจ้าคะ
ความจริงนี่ต้องการพระอยู่ประจำนะอยู่ประจำเหมือนพระอาจารย์นี่อยู่ยาวๆไปเลยถวายวีซ่ายาวไปเลย
มีไหมเจ้าคะมีมีเกิดขึ้นหรือยังเจ้าคะหรือว่าปัญหามันติดแก้ไขอะไรยังไง
ท่านหลายรูปก็อยากจะ
อยู่
ขอมาอยู่สามเดือนนะหาประสบการณ์ก่อน
อ๋อเจ้าค่ะ
ประมาณนี้เออขอมาอยู่หนึ่งปีหนึ่งปีอ่ะ กลับส่วนใหญ่พอถามไปขอสามเดือนก่อนนะครับไปหาประสบการณ์ตรงนั้นตรงนี้
พูดถึงตรงนี้ก็อยากจะกราบเรียนท่านว่าโครงการต่อไปถ้าหากว่าจะมีชาวไทยชาวพุทธหรือว่าฝรั่งก็ตามบวชพระบวชเณรอย่างเงี้ยค่ะ
กัน
อันนี้เป็นโครงการด้วยไหมคะ
เป็นโครงการที่คิดไว้อยู่และอยากจะทำอยู่แม้จะระยะสั้นเช่นสักสองอาทิตย์บวชสามเณรบวชพระ
อย่างบวชเณรสามเณรนะคะ
เพื่อเขาได้ซึมซับเรียนรู้พุทธศาสนา
ขออนุญาตเจ้าขออนุญาตนะเจ้าค่ะเท่ากับที่ฝรั่งเศสยังไม่มีวัดไหนทำขึ้นเนาะ
ยัง ยัง
ใช่
ยัง
ไม่มีที่แบบ
ยัง
อืม ท่านก็ถามว่าเอ๊ะวัดโพนี่จะทำไหมโครงการบวชสามเณรบวชพระนี่เราต้องทำเอกสารคู่มือคำแปลต่างๆมาให้เรียบร้อยตั้งแต่คำขอบวชคำท่องอะไรต่างๆมันหมายถึงอะไรเขาจะได้รู้เข้าใจบวชมาแล้วเขาจะต้องปฏิบัติยังไงเสขียวัตรกิจวัตรมีอะไรบ้างแล้วก็ต้องทำเป็นคู่มือมา
ค่ะ
ดิฉันเข้าไปในเว็บไซต์ของทางวัดนะเจ้าค่ะคือเห็นแบบว่า Booking มาพักเปิดจองมี ปฏิทินวันไหนว่างไม่ว่างอันนี้คือส่วนของบังกะโลบ้านไม้ที่ที่เราเห็นกันบ่อยๆข้างๆวัดทุกครั้งที่มาวัดก็จะเห็นอันนี้คือมีมานานแล้วหรือมันความเป็นมามันเป็นยังไงอะเจ้าค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็มีมาพร้อมกับสถานที่แห่งนี้มีมาก่อนที่วัดจะมาตั้งด้วยความที่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานวันเกิดอะไรต่างๆมาประชุมสัมมนาตอนที่วัดมาดูก็มีความรู้สึกเออสถานที่มีความพร้อมเราสามารถที่จะดัดแปลงให้คนได้มา พักเวลามีปฏิบัติธรรมเวลาเดินทางจากเมืองไทยมาสามารถมาพักที่นี่โดยไม่ต้องไปพักโรงแรมก็ได้เป็นการบำรุงวัดไปในตัว
อื ม เราสามารถนิมนต์พระสงฆ์ ไป ทำกิจสงฆ์นอกสถานที่ได้เช่นทำบุญขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ได้ทำได้เหมือนกันคือญาติโยมมีความประสงค์จะนิมนต์พระไปในพิธีต่างๆขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่งานแต่งงานงานครบรอบวันเกิดอะไรที่บ้านสามารถแจ้งความประสงค์มาได้ที่วัดทั่วฝรั่งเศสไปได้โยม
อ๋อทั่วฝรั่งเศส
ขอให้ ขอให้โยมนิมนต์
บางทีบางทีไปถึงต่างประเทศแบบ
ใช่ไป
เนเธอร์แลนด์อะไรได้เลยนะคะ
ไปถึงเนเธอร์แลนด์ถึงสวิตถึงสเปน
ค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถึงที่ไหนถ้ามีโยมประสงค์ศรัทธาพระก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านณปัจจุบัน วัดก็ได้เปิดเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลของญาติโยมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสถานที่ที่มีความสัปปายะญาติโยมอยากจะมาเยี่ยมมาชมก็สามารถมาได้ทุกวันนะเปิดวัดทุกวันทีนี้ในส่วนที่ทาง วัดขาดแคลนที่จริงก็ไม่ขาดแคลนอะไรโยมธรรมชาติของมนุษย์เราก็คือข้าวและน้ำเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นชาววัดหรือชาวบ้านสัพเพสัตตาอาหารัตถิติกานะสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่อยู่ได้เพราะอาหารถ้าญาติโยมมีความประสงค์อยากจะมาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารก็ สามารถมาได้ถวายการอุปถัมภ์บำรุงในกิจกรรมของวัดต่างๆก็สามารถทำได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทางวัดนี่อยากให้โยมได้มาศึกษาปฏิบัติธรรม เพราะว่าเรามีสถานที่อันเหมาะสมเกื้อกูลและก็สปายะแล้วมีโอกาสก็มาสามวันสองคืนหรือมาทั้งวันมานั่งสมาธิ
ขอบพระคุณท่านเจ้าคุณนะคะ ยังไงท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถเข้าไปติดตามหาข้อมูลได้นะคะ ทางเว็บไซต์ของทางวัดที่ขึ้นมาตามนี้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปหน้าเพจ Facebook นะคะ ก็เข้าไปดูข้อมูลมีกิจกรรมบางทีการบำรุงบูรณะสถานที่การซ่อมแซมการทาสีด้วย แล้วก็ทางวัดก็น่าจะยังขาดแคลนเรื่องของอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ หรือว่าหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบว่ามีจิตศรัทธาก็สามารถเข้ามาบริจาคมาติดต่อข้อมูลทางเพจวัดมาอัปเดตข้อมูลกันทางเพจวัดได้นะคะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามถ้า การสนทนาการพูดคุยที่เราสนทนากับท่านเจ้าคุณไปมีอะไรที่ผิดพลาดมีอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกกาลเทศะก็ต้องขอกราบอภัยนะคะก็จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาการปฏิบัติการพูดคุยกับพระสงฆ์ต่อไปในวันข้างหน้าตอนนี้พวกเราก็รบกวนท่านเจ้าคุณมา <laughs> มากมานาน
ได้ได้สักระยะ
อันควรได้สักระยะใหญ่เจ้าค่ะก็จะขออนุญาตกราบนมัสการลาอันนี้คือพูดถูกนะกราบนมัสการ
กราบนมัสการลา ค่ะกราบนมัสการ
ขอเจริญพรโชคดีมีความสุขทุกท่านนะ
ขอ เจ้าค่ะ
อ้าวโยมเจริญพรอย่างเงี้ย
อืม
จะไม่แบบอ้าวโยมสวัสดีท่านไม่ได้บอกท่านบอกอ้าวโยมเจริญพร
ชาวต่างชาติเห็นพระพระเรียกโยมเขาก็เรียกอ้าโยมไปก่อนนะ <laughs> เรียกเรียกพระว่าโยม
สาพระนี้ บางทีมีคนโทรศัพท์มา เจริญพรโยมก็เจริญพรกันเอ๊ะ ต่างฝ่ายต่างเจริญพร
เกิดเป็นเจ้าค่ะเป็นเป็น